นี่นาย มีเรื่องอะไรเกิดขึ้นหรอ
อ๋อ เรื่องของหญิงดีที่มีคลิปหลุดในเว็บไซต์เว็บนึงอะ
ฮะ จริงเหรอเนี่ย นี่เธอ กลุ่มที่ผู้ชายพูดกันเรื่องเมื่อวานอะ หน้าของดีไปโผล่ในเว็บโป๊
อ๋อ งั้นเราไปถามหญิงดีกันมั้ย
นี่ดี เธอเห็นคลิปที่มีหน้าเธอติดในเว็บมั้ย ดูนี่สิ
หน้าของฉันไปโผล่ในเว็บได้ไง
ฉันเห็นพวกผู้ชายพูดถึงน่ะ เราลองไปถามกันดูมั้ย
ใครเป็นคนทำเรื่องแบบนี้
ซีเป็นคนทำ
ฉันตัดต่อภาพนั้นเล่นเล่นเองนะ
ฉันจะดำเนินคดีตามกฎหมาย
ขอโทษ ฉันจะไม่ทำแบบนั้นอีกแล้ว
ไปคุยกับตำรวจเอง
นี่นาย ทีหลังอะ อย่าทำแบบนี้อีก อายุนายยังน้อย ทำแบบนี้มันไม่สมควรเลยรู้ไหมว่ามันทำให้นายทำผิดพรบมาตราสิบหก เพราะเป็นภาพที่นายตัดต่อ เติม ดัดแปลง ด้วยวิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์ หรือวิทยาการอื่นๆก็ตาม เสียชื่อเสียง ทำให้ผู้อื่นเสียหาย ถูกดูหมิ่น ถูกเกลียด นายจึงมีโทษจำคุกไม่เกินสามปี ปรับไม่เกินสองแสนบาทเลยรู้ไหม ทีหลังอะ อย่าได้ทำแบบนี้อีก ครั้งนี้ถือว่าเตือน เป็นบทเรียนที่สำคัญสำหรับนาย